ลาล่าโดดป้อง ก้อง ห้วยไร่ โดนด่าใส่ชุดบอลไปงานแต่งขีดกลางเผยความจริงอีกมุม กลายเป็นประเด็นดราม่าทันที หลังจากที่มีภาพของนักร้องหนุ่มลูกทุ่งชื่อดัง ก้อง ห้วยไร่ ไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของลูลู ดวงฤดี หรือลูลู อาสยาม ด้วยชุดสุดชิล จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มองว่าไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติเจ้าของงาน จนล่าสุด ลาล่า ขวัญนภา หรือ ลาล่า อาสยาม ต้องออกมาชี้แจงความจริงว่า ทุกๆท่านจ๋า ลาล่า กับลูลู ขออนุญาตเบอร์เซฟก้องห้วยไร่นะคะ ในวันที่ 12 มีนาคมคืองานแต่งงานของลูลู ซึ่งก้องติดงาน ตอนแรกน้องบอกจะไม่ได้มาด้วยซ้ำ แต่ทางน้องเบลแจ้งมาว่า อาจจะแวะไปแป๊บหนึ่ง แต่ก้องหาชุดสีตามทีมไม่ทัน วานพี่ล่าช่วย หาให้หน่อยได้ไหม แล้วเสียงของพี่ลูก็แทรกขึ้นว่า น้องเบลฟังพี่นะ ให้ก้องใส่แบบไหนก็ได้ สบายบายใส่สีเขียวก็ได้เด่นๆไม่ต้องตามทีม พี่อยากให้ก้องเด่นๆสนุกๆในงาน แค่มาพี่ก็ดีใจแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความต้องการของลูลู ลาล่า ทางเราเชิญน้องมางานเลยทำให้เกิดกระแสพาพลบกับน้อง ในบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย ในการแต่งตัว จะบอกว่าแค่น้องมาก็คือของขวัญที่ดีที่สุดในงานแล้ว เราต้องขอบคุณน้องมากกว่า ที่เสียสละเวลามาทำให้เกิดสีสันในงาน และทางเราก็รู้สึกเสียใจ ที่เชิญน้องมาแล้วทำให้น้องเกิดกระแสดราม่าจึงอยากแจ้งกล่าวสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ให้เข้าใจตรงกันนะคะว่าเบอร์นี้คือความต้องการของเจ้าสาวเบลเฟสก้องห้วยไร่ บ้าน ก้อง ห้วยไร่ ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า เบอร์ส่วนตัวมองว่าไม่เหมาะสม ดีดีจัดงานส่วนตัวมึงเลย ผมไม่อาจไปร่วมงานของมึงกับชุดแบบนี้หรือชุดแบบไหนหรอกเพราะกูไม่รู้จักมึงเบอร์เสื้อขีดกลางจอริงงองอกูนี่ บ้านอื่นเขาเถียงกันเรื่องมนุษย์ต่างดาวบ้านกูยังเถียงกันเรื่องงอชุดอยู่เลย